วันนี้มืออาชีพมาล้างรถให้แม่สาววานะคะอ๋องสวิต
ได้คอนเทนต์อีก
อ๋องสวิตแอมเธอมาดู
ได้คอนเทนต์อีก
อ๋องสวิตค่ะ ค่ะ เป็นไงให้กี่ผ่าน พี่ อุ้ยคุณสุให้10ผ่าน
อย่างนั้นสิ มืออาชีพนะ
คุณสุนะคะคุณสุค่ะ
มืออาชีพพูดถึงรถใหม่นะ ทำรถใหม่ไม่ได้ทำรถเก่ามีแต่รถใหม่
คุณสุประพัชราให้10 ผ่าน
เพราะฉะนั้นต้อง ความละเอียด
เก่งมากเลย โอ้โห
ลูกค้า
อันนี้มืออาชีพมาล้างรถให้สาววานะคะสาววายุ่งหัวยุ่งเหยิง ก็เลยได้ สวัสดี พ่อจ๋าให้ลูกสาวออกก่อนคนสวยฉันไปแล้วสาวออฟฟิศบ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะมาช่วยล้างรถให้แม่สาววานะคะ พ่อได้ ใส่ผู้เฒ่าไปโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะยามฉุกเฉิน
หาน้ำไอ้ อะไรปรับอากาศไว้ในห้องแอร์ด้วยในห้อง อยู่ในเก็บ
ค่ะค่ะค่ะ มีอะไรแนะนำนะท่านอ๋อง
หอมอะไรก็ว่าไป
แต่เด็กคนนี้แพ้น้ำหอมนะแปลกแม่เคยเอาใส่
แม่กินอ่อนๆไง
อ๋อ
ไม้มีเยอะแยะ
แล้วก็เอาออก
ที่มันเป็นกลิ่นธรรมชาติ มันจะดูดีไงเข้าใจปะ
กลิ่นใบเตยเป็นไงคะลุง
ก็แล้วแต่ใบเตยก็ได้มาวางไว้หน้ารถหอมตลอดเลยยิ่งแห้งยิ่งหอม
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใบเตยสดนะ
อ๋องสวิตนะคะ
ใช่อย่างนั้นเลย
ขอบคุณลุงอ๋องมากค่ะ
ไปเอางาน คอนเทนต์อะไรอีก ให้งานเข้าอีกอ่ะ อย่าลืมนะว่ะ
มันดูดได้ใช่ไหม
ดูสิ ขนาดวางในห้องน้ำมันก็กลิ่นโอ้โหดีเลยห้องน้ำ
เหรอคะ อ๋อ
นั่นเนี่ย ใบเตยอ่ะ วางหน้ารถจอดตากแดดยิ่งหอม
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ลุงอ๋อง แม่สาววาก็จะไปร้าน ตรงนั้นตรงนี้ใกล้ๆบ้านเองค่ะลุงอ๋องอยู่ข้างติดบ้านนะคะ อยู่ติดบ้าน
ใส่เสื้ อขาดที่มันก็ทำงาน
ลุงอ๋องก็
ไม่ต้องแต่งดี
รับล้างรถให้
แต่งดีแล้วเขาไม่ยาก
ดูแลสุขภาพรถให้ อดีตโชว์รูมนะคะ ใส่ใจเรื่อง ถ้าสาววาล้างก็ล้างอย่างเดียวไม่มีความรู้เรื่องนี้แต่ลุงจะดูแลรถให้สาววาลินขอบคุณท่านอ๋องค่ะ